วันนี้นะคะเทรนด์สุขภาพแนวใหม่กำลังมาแรงค่ะหลายคนนะคะไม่ว่าจะเป็นดาราเน็ตไอดอลหรือคนดังนะคะหันมาฟิตหุ่นนะคะให้ฟิตเฟิร์มกระชับแล้วมีซิทแพคกันมากขึ้นแต่บางคนนะคะยิ่งออกกําลังกายนะคะแทนที่จะมีซิทแพคแต่กล้ามเนื้อก,กับหายนะคะน้ำหนักก็ลดด้วยบางคนนะคะยิ่งออกนะคะยิ่งตัวบวมเลยนิ่มเลยมีอาหารเสริมที่ช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ทุกคนได้รู้จักนะคะนั่นก็คือออโปเวโปรตีนค่ะ อโปเวโปรตีนนะคะเป็นโปรตีนที่มีโปรตีนสูงถึง30กรัมค่ะและให้พลังงานนะคะ180กิโลแคลอรี่ต่อ1ซองค่ะในอโปนะคะมีคุณสมบัติในการนะคะออกฤทธิ์อยู่ทั้งหมด4 b ด้วยกันค่ะก็คือ b b u i l d b Burn b o o o s t และ B-Balance ค่ะเรามารู้จัก B ีแรกกันเลยนะคะ B b u i l d B มิ s มัสก็คือการสร้างกล้ามเนื้อนะคะ ในส่วนประกอบในอโปนะคะประกอบด้วยโปรตีนหลักทั้งหมด3ตัวด้วยกันค่ะนั่นก็คือไฮโดรโพลิปเวโปรตีนเวโปรตีนไอโซเลตและโปรเพปไทด์ค่ะทั้ง3ตัวนะคะมีการดูดซึมทั้งหมด3จังหวะด,ด้วยกันเป็น3 step of absorption ชันทำให้นะคะตัวอโปนะคะสามารถดูดซึมได้เร็วค่ะและออกฤทธิ์ได้นานถึง280นาทีเลยคะ่ะนอกจากนั้นนะคะในอโปนะคะยังมีกรดอะมิโนนะคะที่จำเป็นในการสร้างกล้ามเนื้อนั่นก็คือ ลิวซ so ีนอโซลิวซีนและวาลีนโดยได้ชื่อว่า BCAA ค่ะช่วยจุดถนวนการสร้างกล้ามเนื้อนะคะทำให้กล้ามเนื้อเกิดขึ้นได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ B ที่2ค่ะ B burn ก็คือการเบิร์นไขมันได้เร็วขึ้นค่ะเพราะในอโปนะคะมีส่วนประกอบก็คือสารสกัดจากมะม่วงอินเดียค่ะและมีสารประกอบที่ชื่อว่าคาเทซินในชาเขียวนะคะช่วยในเรื่องของการนะคะเร่งการสลายนะคะไขมันส่วนเกินที่สะสมในร่างกายค่ะ B ที่3ก็คือ B Boost Energy for Long Time ค่ะวเวลากินออโปเข้าไปนะคะจะมีการ b o o เ t Energy นะคะให้ได้เวลาเวลาที่นานขึ้นค่ะเพราะในออโปค่ะมีโ c o e n m e Q10 ค่ะช่วยทำให้ร่างกายนะคะเพิ่มการใช้ออกซิเจนได้มากขึ้นค่ะทำให้เรานะคะมีพลังกำลังหรือพลังงานในการออกกำลังกายได้นานขึ้นนะคะและลดการบาดเจ็บจากการออกกำลังกายด้วยค่ะ B ที่4ค่ะก็คือ B Balance ค่ะ ก็คือบาลานซ์นะคะแอนตี Anti ้ i n g จิงและ a n t i o ้ออกซิค่ะเพราะในอโปนะคะมีส่วนประกอบที่ชื่อว่าเล s b ลาทอลซึ่งเป็นทั้ง Anti-aging และ a n t i o ้ออกซิค่ะช่วยนะคะทำให้นะคะเมื่อเราออกกำลังกายไปแล้วค่ะน้ำหนักลงนะคะไขมันลดลงไม่เหี่ยวไม่โทมดูเด็กขึ้นและดูสดชื่นขึ้นด้วยค่ะอโปเหมาะกับใครบ้างคะเหมาะกับคนที่รักสุขภาพทุกคนคะ่ะ เหมาะกับคนที่ต้องการดูแลรูปร่างนะคะให้ฟิตเฟิร์มกระชับและมีซิทแพคค่ะโดยเฉพาะคนที่ออกกำลังกายนะคะจะทำให้นะคะสร้างกล้ามเนื้อได้นานขึ้นค่ะอโปนะคะสามารถทานได้นะคะ1ซองนะคะต่อน้ำประมาณ150 ML ค่ะทานได้ทั้งก่อนและหลังออกกำลังกายเลยนะคะหรือถ้าไม่ออกกำลังกายก็สามารถทานได้เช่นเดียวกันค่ะมีทั้งหมด2รสด้วยกันค่ะ คือรสวานิลลาและรสช็อกโกแลตนะคะอร่อยทั้งสองรสเลยค่ะใครที่ต้องการมีหุ่นฟิตเฟิร์มกระชับต้องอโปเวโปรตีนเลยค่ะ